ติ่งข่าวในนี้สวัสดีครับวันนี้เห็นเขาสมัครสสเขตทั่วประเทศแล้วนะต้องการสส400 คนนะคนสมัครเป็นหมื่นเป็นพันเนี่ยนะครับ
ชาตินะคะ เราตั้ง
สร้างตัวให้กับพี่น้อง
มีเรื่องข้อสังเกตนิดๆหน่อยๆที่ชาวบ้านเห็นนะฮะว่าแต่ละเขตจับเบอร์กันใหม่หมดเลยคนก็สงสัยว่าทำไมพรรคการเมืองพรรคหนึ่งมีปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งมีเขตเบอร์หนึ่งทำไมไม่ใช้เบอร์เดียวกันไปเลยคือจับได้เบอร์หนึ่งก็ใช้เบอร์หนึ่งทั้งเขตทุกเขตอะ400 เขตก็เบอร์หนึ่งปาร์ตี้ลิสต์ก็เบอร์หนึ่งนะฮะทำไมถึงไม่ทำนะแล้วบางคนก็เผลอไปด่ากกตเนี่ยนะครับประเด็นก็คือว่าคือกกตเนี่ยเขาต้องทำตามกรรมาธิการพิจารณาพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการเลือกตั้งนะฮะ ข่าวที่แล้วเขาเถียงกันอย่างนี้ฮะพรรคเพื่อไทยก้าวไกลประชาธิปัตย์เนี่ยเขาเห็นด้วยว่าควรจะมีเบอร์เดียวทั้งปาร์ตี้ลิสต์และก็เขตและ400 เขตใช้เบอร์เดียวกันไปเลยเขาบอกว่าอย่างเงี้ยหนึ่งมันอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเข้าใจง่ายนะชาวบ้านจะได้เข้าใจง่ายว่าถ้าชอบลุงตู่ก็กาทั้งปาร์ตี้ลิสต์ทั้งเขตให้ลุงตู่นะถ้าชอบเพื่อไทยก็กาถ้าชอบประชาธิปัตย์ก็กาให้มันง่ายเบอร์เดียวกันนะฮะหรือเขาบอกว่าพรรคการเมืองมันก็จะได้หาเสียงง่ายด้วยถูกไหมฮะไปหาเสียงที่ไหนก็เบอร์เดียวนะหาเสียงให้เขตจตุจักรกับเบอร์เดียวโคราชกับเบอร์เดียวกันนะครับปาร์ตี้ลิสต์ก็เบอร์เดียวกันหรือนะกกตทำงานง่ายบัตรเสียจะได้มีน้อยนะครับและกกตไม่ต้องพิมพ์บัตรถึง401แบบเห็นไหมครับโอ้โหพิมพ์เขตนู้นเขตนี้มันคนละเขตคนละเบอร์หมดเลยอ่ะมันเท่ากับพิมพ์บัตรใหม่หมดเลยอ่ะนะฮะมันก็พิมพ์เยอะพิมพ์แยะพิมพ์ตั้งหลายแบบเนี่ยมันก็ ทำให้เกิดบัตรเสียได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับและมันสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญนะที่ให้มีบัตร2ใบคือปาร์ตี้ลิสต์กับเขตมันจะได้ชัดเจนอย่างนี้นี่คือกรรมาธิการเสียงข้างน้อยแพ้ฮะกรรมาธิการเสียงข้างมากคือพรรคพลังประชารัฐนะกับพวกพรรคปัดเศษพรรคเล็กพรรคน้อยชนะคือบอกอยากจะให้มีการแต่ละเขตคนละเบอร์อยากให้ปาร์ตี้ลิสต์ก็คนละเบอร์กับเขตเขาบอกว่าทำอย่างเงี้ยพรรคใหญ่มันจะได้ไม่ได้เปรียบพรรคเล็กจะได้สู้ได้เขาว่างี้เพราะว่าพรรคเล็กไม่มีแคนดิเดตชื่อดังๆเหมือนพรรคใหญ่เขากลัวว่าเดี๋ยวพวกแคนดิเดตพวกปาร์ตี้ลิสต์เอาไปกินหมดเอาไปกินทั้งสองเบอร์เลยพรรคเล็กพรรคน้อยก็ไม่ได้เกิดนี่เขาคิดเหตุผลอย่างนี้นะครับที่เอาชนะมาได้นะครับเขาบอกว่ามันเพิ่มความสำคัญให้กับสสเขตด้วยจะได้มีความสำคัญว่าเบอร์ของกูเบอร์เดียวไม่เกี่ยวกับเบอร์เขตอื่นเขาว่ากันอย่างนั้นนะแล้วบังเอิญไอ้คำว่าว่ากันอย่างเงี้ยมันชนะฮะมันทำให้กกตต้องมาทำตามแบบนี้นะแล้วเราก็เห็นความวุ่นวายเงี้ยเราก็จะเห็นว่าลุงตู่ก็ดีลุงป้อมก็ดีไม่อยากได้เบอร์3อะเพราะถ้าได้เบอร์3ปุ๊บชูมาเนี่ยเขาหาว่า3กีบเลยนะคุณเห็นไหมครับมันก็เลยทำให้มันเกิดความลักลั่นและทำให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าใจยากแต่ว่าเรื่องง่ายๆแค่นี้ฮะแต่ว่ามันมีที่มาที่ไปที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังมันอย่างนี้แหละครับมันเลยวุ่นวายแบบนี้